การพักทายสวัสดีทุกคนอันนี้ก็ตอนแรกๆนะทุกคนนะอยู่ป่าทุกคนอันนี้ก็ห้ากว่สี่แปะแล้วป่าแล้วดงคือเก่านะทุกคนนะเดีวเมื่อคืนนี่นี่พอหมูกะลิงแต่เสียงมันนะทุกคนมันตื่นเ้องก้อนชุกชุกไปเนาะแล้วก็พานกับพอหยามมวเจ้าทุกคนเพกเพกเพกไปมีแต่แนวมันตื่นเ้องก้อนทุกคนเลยมันเรื่องมัน าจังได้กะว่าไปมาในสิพออย่างทุกคนติดตามแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ตะวเว้นกับตุกดินนะทุกคนนะเดี๋ยวังไ่ทันพออย่างทุกคนเนาะแดี๋ยวเอาไปสือากการเมืองำคำนะทุกคนนะไดังเสียงมูกินมากับเตลี่นะทุกคน มีลายปิงเกปิงขีดีลายกินมวยกายตาแดงขะตายดอดเนาะกรเทียมนี่ยแกลดดมอไซดับเกลียวบุยในไท่้อนนะเือเือิหกเล่มอน้อยหรครับวัมม่นมีเจอฮะหกโม เพราะ่หรุ่นลอยมากทุกอนหั่นหมูเยอมันถือยู่นี่นะกินมังแก่ดีมัแก่ห่าเพราะมันเบิดมากุกนะ่ากับฟัวขาวมาบรรุกในห่อเนน่าห้าล้างี้มาแบบนี้เนี่ยได้ยิ่งหมูน้อบุ้งเลกกมันตัยิ่งนั่งกับกุกเลืกอะุฟุ่นมัยิงทางร่ยิงทางกุกมาห้ยังบอบ Năm tao, anh không có hai nữa cảm làm mày hết khang cũng hay cốp. cả mặt mất mặt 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 nữa. mặt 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 nó <đá> พวกแดมันกอมจากแดดมันกินยามเกินทุอย่า,านี่ย่นะมนถ่ายจังเบ่ม่อยอะหรนี่ครับดนโดนดนนี่ก็มันมาหมอยู่นะมีหลมีแม่มุมมูห์มูหสองตัวก็กับมูหมูห์ใตยย้หน่ยน้อยนะเร่งนะั่เมื่อเเขาไปชัดมันเห็นพู้เจ้าแล้ว นี่น่ะดิงไปตัเดียวนะิ่งโอ้ยแม่ยออุ้มแ้วก็ดีเงยหามาตีงี่บังเงอุ้มนะเพิ่ให้มันมาวิอุ้มหนึ่งบเนทางวะล่ะดิงโซนดิงไปตัเดียวง่าย่ทำทำหมูไปทำนไปรงมาเนาะมันดังกมูแล้วอ่ะังแ่อยู่สูงเดี๋ยวแม่เนาะเนาะ ลิ้งก่เพืนหมูห้องมากเเนาะนั่งมันมากความท่ามเพื่อนมาชุดอุ่มหนึ่งมิดอิมชิมเหนื่อยแล้วบนหนังจนมึนแข็งเข่าใบหลอะบุต่อมมอยสันม่ก็จะ่มอยขันมูขอนมอง้อไปเนาะเขาไว้ห้วาเข่าเนี่ยมึงมาชม้อยเลยชอม้อยอยู่ เอาไปแล้วฮะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พักผ่อนทีน้อยแล้วก็เอาสปีไปหาเราป่านด้ไหมนะ <c oughs> ไปหานอนดัก <c oughs> นอนดักมูป่าทุกคนนะเลยบ่ได้มานอนแค็มได้ไหมนะมนะนอนไปตามพระราชินตามด่านนะทุกคนเนาะ